ยิ่งตั้งรัฐบาลล่าช้าก็อาจจะไปกระทบกับหลายๆภาคส่วนนะครับทางภาคเอกชนเขาประเมินว่าการจับจ่ายของผู้บริโภคเนี่ยเริ่มฟื้นตัวตามการเติบโตของเศรษฐกิจหลังจากที่ผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า มาแล้วนะครับแต่ว่าสถานการณ์ทางการเมืองที่กำลังซื้อมันชะลอตัวก็เลยขอให้เร่งจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็เข้ามาพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศครับเชื่อว่าจะทำให้บรรยากาศการจับจ่ายนั้นดีขึ้นครับ บรรยากาศการจับจ่ายของผู้บริโภคตามห้างสรรพสินค้าโมเดิร์นเทรดเริ่มปรับตัวดีขึ้นครับหลังจากที่ผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับแต่ว่าปัจจุบันสถานการณ์ทางการเมืองส่งผลให้กำลังซื้อชะลอตัวลงบ้างครับเพราะว่าประชาชนบางส่วนกังวลกับการจัดตั้งรัฐบาลที่ล่าช้าจะไปกระทบกับการพัฒนาประเทศนะครับขณะที่ห้างสรรพสินค้าก็ประเมินภาพรวมกำลังซื้อในปีนี้ปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่องตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจครับส่วนเรื่องการเมืองขอเพียงให้เร่งดำเนินการและนำพาประเทศไปในทิศทางที่ดีโดยเอกชนจะเตรียมความพร้อมปรับโปรโมชั่นเพื่อที่จะดึงดูดใจนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาครับ
เพราะว่าจริงๆภาคธุรกิจเราก็คงจะโฟกัสในเรื่องของทำยังไงที่จะชนะใจลูกค้ามากกว่านะคะก็จะสังเกตเห็นว่าเกือบทุกค่ายเลยเนี่ยก็จะออกมารณรงค์ทำเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองไตรมาสสามและไตรมาสสี่นะคะก็คิดว่าถ้าอะไรก็ตามที่ออกมาเป็นเรื่องดีแน่นอนเราก็สามารถจะเกาะกระแสที่ดีๆเนี่ยต่อยอดไปได้เรื่อยๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าตอนนี้เราก็ต้องพยายามแบบเตรียมความพร้อมดีกว่านะคะเพื่อให้เหมาะสมค่ะกับสถานการณ์
ด้านธุรกิจร้านทองซึ่งเป็นทรัพย์สินปลอดภัยตลาดค่อนข้างจะผันผวนตามสถานการณ์โลกค่ะเรื่องความไม่แน่นอนทางการเมืองของไทยผู้จัดการร้านทองมองว่ามีผลกระทบบ้างแต่ไม่มากนะคะซึ่งอาจจะส่งผลให้ผู้บริโภคระมัดระวังในเรื่องของการจับจ่ายแต่เชื่อว่าถ้าตั้งรัฐบาลแล้วเสร็จและจะสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจก็จะส่งผลดีกับกำลังซื้อมากขึ้น
เอ่อเนื่องจากว่าสินค้าทองเนี่ยมันเป็น ลูกค้าของเราส่วนใหญ่เป็นค่อนข้างเป็นรากหญ้าเป็นประชาชนทั่วไปนะครับก็ มีผลบ้างแต่ว่าเนื่องจากว่า สถานการณ์โควิดที่ผ่านมาใช่ไหมครับตอนนี้มันค่อนข้างดีขึ้นมันก็เลยกลายเป็นปัจจัยบวกพอมาเจอเราก็มีการมอนิเตอร์นะครับว่าสถานการณ์การเมืองเนี่ยจะมีผลหรือเปล่าก็อาจจะผมรู้สึกว่านิดหน่อยกลายเป็นนิดหน่อยเพราะว่าเออมันเหมือนกับ ปัจจัยบวกมันก็มีปัจจัยลบมันก็มีบ้างเพราะฉะนั้นโดยโดยทั่วไปเราคิดว่าถ้าสมมุติสถานการณ์ การเมืองดีกว่านี้ก็น่าจะยิ่งดีกว่านี้แต่ในตอนนี้ถือว่าทรงทรงตัวไม่ได้ไม่ได้มากมายครับ
ตามข้อมูลบทวิเคราะห์จากสภาทองคำโลกเขาประเมินนะครับว่าราคาทองคำที่สูง การฟื้นตัวของเศรษฐกิจที่ผันผวนรวมไปถึงความไม่แน่นอนทางการเมืองของไทยเนี่ยเป็นเหตุที่ส่งผลให้ความต้องการในไตรมาสสองลดลงร้อยละสิบ พอไปเทียบกับปีก่อนนะครับเนื่องจากว่าผู้บริโภคเนี่ยเลือกที่จะขายคืนเครื่องประดับและทองคำมากกว่าจะซื้อใหม่ครับขณะที่ความต้องการทองคำรวมทั่วโลกสูงขึ้นร้อยละเจ็ดในไตรมาสที่สองเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาครับ